สวัสดีทุกคนนะครับ จะให้ดูเจ้าตัวปัญหาไฟส่อง นี่คือชุดสครับที่เรามีนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูเต็มตัว เต็มตัวไหม ไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ เต็มนิดนึงได้ไหม เดี๋ยวขยับกล้องก่อน จะบอกว่ากล้องอะหลอกลวงผู้บริโภคมากนะครับ ปั๊บปั๊บปั๊บ นี่คือชุดสครับที่เรามีนะครับ อันนี้คือพับแขนเสื้อนะ เพราะว่าถ้ามันไม่พับมันจะยาวมาถึงเนี่ย ซึ่งเรารู้สึกมันเทอะทะนะครับ อันนี้คือเสื้อที่ตัดเข้าแล้ว เหมือนที่เคยบอก ที่เคยเล่าให้ฟังอะว่า เราอะไปบอกคุณช่างว่าเอาเข้าข้างละครึ่งนิ้วอะครับ พอเอาเข้าข้างละครึ่งนิ้วอะ มันก็เลยเป็นเหมือนที่ทุกคนเห็น มันก็พอดีตัวมาก พอดีตัวถามว่าดีไหม มันดีนะ แต่ว่าเวลาใส่มันใส่ยากนะครับ ส่วนข้างล่าง ข้างล่างเอาขึ้นไม่ได้ เพราะว่ามันติดกระเป๋า ถ้าเอากระเป๋าขึ้นกระเป๋าก็จะเหินไง ก็ไม่ได้ ส่วนกางเกง ยาวอีกคืบหนึ่งเลย ประมาณนี้ที่รัก ชุดตัวปัญหาของเรา แต่ทีเนี้ยเราก็มีแพลนว่าเราจะซื้อชุดใหม่ใช่ไหม ซึ่งเมื่อคืนก็ทำการวัดไซส์แล้ว แล้วก็ซื้อชุดใหม่ไปแล้ว จูจะบอกว่าหน้าอกแหวกแหวกหนักมากนะครับ แหวกลึกมาก ก็เมื่อคืนสั่งไปละชุดหนึ่ง ไม่ใช่สั่ง ก็ประมาณว่าสั่งนั่นแหละนะครับ อันเนี้ยสั่งสีกรมท่า ก็อันนี้ฝั่งขวาเนาะ ฝั่งขวาปักชื่อ ฝั่งซ้ายอะปักตานะครับ ประมาณนั้น แล้วก็คือชุดเขาบอกว่า 375 บาท ถ้าสมมติว่ารวมปักแล้วเนี่ย มันไม่ถึง 400 อะ ประมาณ 400 บาท เราก็จะเอาสองชุดนะครับ มันจะได้ประมาณ 800 นิดๆ ไม่ถึง 900 ก็ถือว่าโอเคนะครับ อันนี้ชุดเก่าซื้อมาเมื่อปีถึง 2 ปีที่แล้ว แม่ค้า คุณแม่ค้าที่ขายปิ้งไก่ ไก่ปิ้ง ตกใจ ปกติเราเวลาเราเจอกันเนี่ย เราจะเจอกัน 2-3 ปีแล้วล่ะครับ เราจะใส่ชุดกาวสั้น กาวสั้นบ้างนะ ผ้าไทยบ้าง เสื้อโปโลบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่ส่วนมากจะเป็นกาวสั้นที่แกเห็น วันนี้แก อ้าว เปลี่ยนชุดเหรอคะ แล้ว ใช่ครับ วันนี้เปลี่ยนชุด เอาขออนุญาตถามนะคะ ทำงานด้านไหนคะ ด้านแพทย์ ด้านพยาบาลหรืออะไร อ๋อ ผมทำงานห้องแล็บ แกก็งง ตรวจเลือดตรวจเยี่ยวนะครับ อ๋อ นะครับ ปกติคุยกันซื้อกับข้าวกับปลาแล้วก็ไปทักทายกันนะครับ ประมาณนี้ที่รัก อันนี้คือพับขึ้นนะ นี่คือพับสองทบนะ ถ้าไม่พับมันก็จะยาวลงมาถึงเนี่ย คือตัวเองอะรู้สึกว่าชอบใส่เสื้อผ้าที่มันพอดีกับตัว ถ้ามันใส่พอดีกับตัวมันจะรู้สึกกระฉับกระเฉง มันจะรู้สึกดูดี แต่ถ้ามันใหญ่เทอะทะ มันจะรู้สึกพะรุงพะรัง มันเหมือนบ้าห่อฟางอะ ไม่ชอบนะครับ แต่ท้ายที่สุดเราก็ต้องใส่กาวยาวทับอยู่ดีนะครับ ประมาณนั้น ไปแล้ว แวะมาทักทายเฉยๆ จุ๊บๆ